สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาชวนคุยนะครับนะเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเกียร์ นะครับชวนสงสัยชวนรู้เลยนะครับนะ ถ้าเติมผิดนะครับเป็นอันตรายกับเกียร์ท่านเลยนะครับนะ อาจจะอายุการใช้งานอาจจะสั้นลงนะครับเนื่องจากว่าโมเลกุลของน้ำมันเนี่ยมันคนละชนิดกันสารเติมแต่งอะไรต่างๆก็ใส่เข้าไปไม่เหมือนกันนะครับนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะนะครับหลักๆเลยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือดูจากคู่มือ ว่าเกียร์ของท่านเนี่ยเป็นเกียร์ชนิดไหนนะครับนะต้องศึกษาจากคู่มือก่อนนะครับแล้วถึงเลือกน้ำมันเกียร์นะครับเติมให้ถูกต้องนะครับนะมันคนละชนิดกันนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเติมเองนะครับพยายามศึกษาคู่มือก่อนนะครับหรือรถบางรุ่นนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อเช่น Honda นะครับก็จะมีเขียนติดไว้ที่ตรงก้านชักเกียร์นะครับก้านชักวัดน้ำมันเกียร์นะ ก็จะมีเขียนติดไว้เลยนะครับยกเว้นว่าไปสลับก้านวัดนะฮะสลับการวัดอันนั้นก็ก็สุดแท้แต่ท่านนะครับนะฮะสลับการวัดมาหรือไปบางอู่เนี่ยถ้าสลับการวัด นะครับก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยเราจะเราจะต้องรู้ก่อนนะครับนะดูจากคู่มือหรือพยายามเสิร์ชหาข้อมูลก่อนนะครับถ้าท่านจะถ่ายน้ำมันเกียร์เอง นะครับต้องบอกก่อนถ้าท่านจะถ่ายเองนะครับหรือ ไปอู่ที่ไม่แน่ใจอะไรประมาณนั้นนะครับนะต้องเสิร์ชหาข้อมูลก่อนเช่นโมเดลรถรุ่นนี้ นะครับตามท้ายด้วยตัวนี้เช่นสมมุติว่า แจ๊ส จี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยนะครับนะเป็นเกียร์ชนิดไหน นะครับแล้วเติมน้ำมันเกียร์ให้ถูกต้อง นะครับถ้าเติมไม่ถูกต้องเนี่ยเติมผิดเนี่ย มีปัญหาเลยครับนะถ้ารู้ตัวรู้ตัวเนิ่นๆก็ยังดีก็ยังพอได้ถ่ายออกนะครับแล้วก็เติมใหม่นะครับถ่ายนี้ต้องถ่ายทิ้งหมดเลยทั้งหมด นะครับในแท้งในเทิงอะไรก็ต้องเอาลงให้เกลี้ยงเลยนะครับนะแล้วถึงเติมของใหม่เข้าไป นะครับนะจะแค่ถ่ายขันน็อตแล้วเติมใหม่ไม่ได้นะครับถ้าเติมผิดไปแล้วนะครับนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ